สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้วิ่งแต่เช้านะฮะ พี่แกก็จะเปิดขุดหินรอนะ ขุดหินรอ ได้ประมาณนี้แหละ เจาะกว่าจะได้นะครับ โอ้ ไม่ใช่ว่าง่ายๆ นะ ใช้แมคโครเนี่ยเจาะอย่างเดียวนะ บุ้งกี๋ขุดเอา ยากพอสมควรนะครับ ถ้ามีตัวแยกก็จะง่ายหน่อย ตัวแยกก็แยกลงไปเลยนะฮะ มันก็จะแตกระแหงแตกออกมาให้นะครับ แต่ไอ้นี่ดู ใช้แต่ฟันนะ งัดเอา งัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดนะ <laughs> เหลืออีกประมาณกี่เที่ยวอะ สี่ วันนั้น 5 7 7 18 เที่ยวนี้นะฮะ ถ้าเอาไปเที่ยวนี้เป็น 18 9 10 21 โอ้ ยกขึ้นแล้วก็ปล่อยฮะ โอ้ย ทีแรกผมจะตั้งครัชนะ ผมหาที่ตั้งไม่เจอ โอ้ หาไปหามา ที่ไหนได้ มันจะอยู่ตรงฝา น่าจะฝาตรงเนี้ย เนี่ย ฝาตรงนั้นนะฮะ ตัวที่มีรูปกากบาทนะฮะ เนาะ ครัชมันสูง ถ้าตั้งลงอีกนิดหน่อยจะพอดีเลยนะฮะ เคยแต่ตั้งรถเก่าๆ นะ ไอ้รถเก่าๆ มันจะอยู่ซ้าย ข้างเกียร์นะ ด้านซ้ายข้างเกียร์ แต่ตัวใหม่จะอยู่ตรงกลาง โอ้ ครั้งแรกนะ ได้ขับไอ้ 36 นะ เลยค่อยๆ ศึกษาเอานะฮะ เมื่อก่อนขับ 300 300 เป็นรุ่นนี้แหละ แต่ไม่เคยได้ตั้งครัชนะ ตัวนั้นครัชจะพอดี เลยไม่ได้ตั้ง แต่ตัวนี้ได้ขับ 36 ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ขับ 36 นะ น่าจะพอแล้วมั้ง นี่เราก็ต้องแวะเติมน้ำมันด้วยนะฮะ ดูน้ำมัน ผมไม่ได้เติมเต็มถังเหมือนกับเขานะ เพราะเติมให้มันเนี่ย ขีดเกือบถึงขีดบนสุดนะ น้ำมันมันจะกระฉอกหกนะ เลยไม่เติมให้มันเต็ม เที่ยวนั้นเติมซะเต็มเลย โอ้โห หก 2 วัน 3 วัน อัดจาระบีทีหนึ่ง ครั้งหนึ่ง ก็เหลือแต่ตัวลูกยังไม่ได้อัดนะฮะ ได้ข่าวว่าจะได้ไปตราดด้วยนะครับ ไม่รู้ตราดไหนนะ ไม่รู้ที่ไหนตราด <laughs> จันทร์เปล่า ตราด สุรินทร์ก็มีตราดนะ โอ้ย แต่ตอนนี้เห็นเถ้าแก่น่าจะไปดูงานที่ตราด น่าจะไปที่จันทร์นี่แหละ ดูงาน ไม่รู้งานขนดินหรือว่าขนอะไรนะฮะ ก็เขาว่ารอแต่งานที่นี่เสร็จก็จะไป เพราะว่าประมาณเดือนเมษาหรือว่าก่อนเดือนเมษานี่แหละ แกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ไม่รู้ว่าอะไรนะ งานแกมีตรงไหนบ้างนะครับ อยู่สุรินทร์นะฮะ แกว่าหมดงานที่สุรินทร์เนี่ย นี่แหละจะไป ก็น่าจะงานฝายตรงนี้มั้ง อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ